ถือแวะดูน้ำเขื่อนหน่อยหนึ่ง
กินแล้วกูจะปวดท้องไหมเอ้ย
เอากินไปเหอะ
เออมัน
แวะดูน้ำเขื่อน
จะปวดท้อง มันกินอะไรไม่ค่อยได้แล้วเดี๋ยวนี้
อุบลรัตน์ เขื่อนอุบลรัตน์วันนี้แวะดู เอ้า แบตจะหมดแล้วอีหยังวะ
เมื่อคืนไม่ชาร์จ
ชาร์จอยู่
แล้วไม่มี power bank
แบตนี้มันหมดเร็วมีอยู่เยอะอยู่ <coughs> นี่ครับผม แนวเขื่อน การเดิน เขื่อนอุบลรัตน์ลงมาจาก หน้าน้ำมาปีที่แล้วที่เรามาดูน้ำเต็มสันเขื่อน เขื่อนอุบลรัตน์วันนี้ โอ้ ดู อีเกิ้งขึ้น เขาเรียกว่าอีเกิ้งไหมแบบนี้น่ะ เรียกอะไรพระจันทร์ <coughs> เห็นเลยเห็น นี่ครับผม สถานการณ์เขื่อนวันนี้น้ำคือลดลงเยอะแท้ เมื่อปีที่แล้วคือยังเต็มสันเขื่อนลงมาลงเยอะแท้ น้ำเขื่อน เดินดูหน่อยรอดหน่อย มีอะไร ระยะประมาณ3 โมงวันนี้3 โมงของวันที่1 มีนา อีกไม่กี่นาทีหวยก็ออกแล้ว ดูเขื่อนรีบๆนั่นกนนสัง ครับผม เป็นยังไงเขื่อน รอบๆเขื่อน มีอะไรเอ้า บุหรี่มาจากไหนล่ะกินบุหรี่ เหม็น ครับผมเขื่อน แดดร้อนปานนี้ก็ยังเดินโก เขื่อน <coughs> มี โอ้นี่รีบๆเกาะกลางน้ำ นั่นฝั่งนู้นก็จะเป็น สีบุญเรืองไม่ใช่สีบุญเรืองสีจะเป็นนนสัง วันนี้ ที่เขื่อนโหระนาด เมษานี่ก็ ชิบะน้ำบกไปกว่านี้บ่ ห้ามปลาหินคุยหินก้อนใหญ่ๆเพื่อจะมาปลาวะ ครับผมสถานการณ์วันนี้ โอ้ยอากาศวิตามินซีคักแดดร้อน36 มีนาแล้ว ต่อไปก็จะร้อนคักอีกเดือน2 เดือน ปีหนึ่งก็ผ่านไปเร็วจังเนาะ แป๊บๆเดือน3แล้ว เดือน4เดือน5เดือน6เดือน7โอ้ก็ฝนหน้าฝนมากแล้ว เฮ้ย ยังไม่ทันทำอะไรดีให้กับตัวเองเลย ยังสร้างอนาคตตัวเองไม่ได้เยอะเลย ชีวิต สร้างฝันด้วยกันบอมีใครมาสร้างฝันไหม เนี่ยเราดูก่อนบรรยากาศ ไม่ปล่อยน้ำทางนี้เลย ตอนนี้ก็คงปล่อยน้ำแต่พอฟากนู้นละมั้ง ตรงที่น้ำปล่อยเขื่อนลงตรงนู้น เราไม่ไปหรอกไกลไกลโพด ไม่ปล่อยน้ำลงมาที่นี่ปล่อยน้ำแต่ทำไฟฟ้าทางนู้น เขื่อนที่น้ำไหลลงมา ฝั่งนั้นจะเป็นร้านอาหาร ติชมดูร้านอาหาร นี่ <coughs> หน้าเขื่อน เรามาดูที่แล้วก็เกือบเต็มเห็นรอยคาบ เต็มระดับน้ำ เขื่อนอุบลรัตน์ เมื่อกี้เราขึ้นไปตรงพระองค์พระขาวๆนู่น เบื้องว่างๆกองน้ำเหมือนทะเลเลย มาถ่ายก็เหมือนจะเป็นทะเลเนาะถ้าจะ เป็นทะเลจริงๆ แต่ลมก็ไม่ร้อนเหมือนทะเลหรอก <sighs> เอาเดินดู บรรยากาศ หน้าฮอน หน้าฮอนแล้วล่ะไม่ใช่หน้าฮอน บรรยากาศ ไป ปะกลับต่อดีกว่า ฮอนแล้วบ่มีหยัง บาย เดินดูสภาพและดูมันเป็นยังไง เมือง ขอนแก่นเราบ้านเรา ขอนแก่น ตอนนี้สภาพอากาศ ฮ้อน อีกเดือนสองเดือนนี่คือจะฮ้อนคักแล้วเนาะ ทำไปเรา มีงานก็ทำไม่มีก็หนีเที่ยว คำปฏิญาณเรา มีก็ทำไม่มีก็หนีเที่ยวอย่าคิดเลยมาก ชีวิตนี้ นี่อย่างเดียว หากเธอต้องการทางยางมาต่อย พี่คงต้องถอย ปล่อยให้เลือกหนทาง ลึกๆในใจ ก็อยากจะไปขัดขวาง อ้อนวอนเธออีกสักครั้ง กลัวเธอไม่ฟัง ดังวาง ทางลูกรัง มากมายด้วยอุปสรรค เธอจึงตัดฉาก เดินออกจากเส้นทางใจ ไปเหอะ อันไหนดีก็ทำไป ครับเดินมาดู <coughs> ครับสะพานข้ามไปร้านอาหาร นี่ เรามาดู 5-6 เดือนที่แล้วก็น้ำเต็มนี่เลย ตอนนี้น้ำ ไม่มีแล้วหุ้ย ฮ้อน ครับเขื่อนอุบลรัตน์ ดอก
พ่อเธออยู่นู่นมันจะอยู่นี่นู่นพ่ออยู่ ทำไมไม่เดินแบงนี้มาอ่ะ
ขี้เกียจไป
เอา ขี้เกียจทำไมอ่ะ
เดินไปก็ได้ กินให้หมดไหม
เออกินหมดนี่เดี๋ยวก็ตายหรอก
โอ้โหหวังนะครับ <laughs> ครับร้านอาหาร เราจะไปดูหน้าเขื่อนหน่อยเป็นยังไง ครับปลาเยอะเลยครับผม ปลาหน้าเขื่อนจากปลาอะไรมั่งเขาห้ามจับเขตสงวน <coughs> โอ้ ดิ้งดึงดิ้งดังสะพานแขวน มีปลาอะไรมั่งเยอะแยะเลย โอ้เป็นกองเลย <sighs> ปลาอะไรเนี่ย โอ้ตัวใหญ่ก็มี อยู่หน้าเขื่อน แต่เขต หน้าเขื่อน ฮะมาชมหน้าเขื่อนกัน ว่ามีอะไรมั่ง หน้าเขื่อนหน้าเขื่อน วังมัจฉาวสันหน้าเขื่อน มีอะไรน่าสนใจ <coughs> วังมัจฉา เขาเรียกว่าวังมัจฉาตรงนี้ อุบลรัตน์ดำ วังมัจฉาครับผม นี่ครับ บรรยากาศหน้าเขื่อนอุบลรัตน์ โอ้ มีปลาเยอะเว้ย ให้อาหารปลาครับผม เชิญเที่ยวนี่หน้าเขื่อนอุบลรัตน์ ทางเข้าดู เชิญครับ เรียนเชิญ ใครจะแวะมาดูมาชมก็ที่เขื่อนอุบลรัตน์ก็แวะมาดูครับผม เป็นยังไงมั่ง วันนี้เขื่อนอุบลรัตน์แต่อากาศดีอยู่ครับ ไม่ร้อนเท่าไหร่ หนทางลูกรัง เลือกไปทางสบายก็ดีแล้วเด้อ ครับสภาพเขื่อน ดูปลา เห็นไหมลูกปลาสวายตัวใหญ่ๆนะครับซอกหินตัวใหญ่ตัวเล็กเต็มเลยอยู่หน้าเขื่อน ถ้าออกจากหน้าเขื่อนแถวนี้ไปก็บริเวณตาย วันนี้บริเวณอนุรักษ์ห้ามจับสัตว์ป่า ป่าเราจะไปเที่ยวไหนต่อไปก็โปรดติดตาม โปรดกดไลค์โปรดแชร์ด้วยนะครับผม ให้อาหารปลาหน่อยหนึ่งเรา ปลาจะมี ผักบุ้งป่าใหญ่ๆทั้งนั้น ให้อาหารไปละไม่ยอมมาแย่งกันกินเว้ย ปลา กับป่าเยอะแยะ โอ้โห ปลาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นปลา โอ้โหใหญ่ๆดำๆปลาตัวเล็กก็มี ครับดูปลา โอ้ พิบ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  โอมสิทธิทาฟื้นเจริญสี ปลาน้อยปลาน้อยโอ้ยปลามาตัวใหญ่ทว่าเท่านี้นี่ มามากินมากินมากิน โอ้ ปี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 ปลามากินมากินมากินโอ้ ตัวปักใจ อ้าวครับผม ตอดนิ้วมือไหมเนี่ย จะให้ตอดนิ้วมือตอดนิ้วมือไหมเนี่ย ตอดนิ้วมือ ว้าววิ่งหนี <laughs> ปลามันกลัว ปลานี้หมดแล้วให้อาหารหมดปลาก็หนีเลย ปลามานั่งส่งอ้วนแต่กู ลำพังคนเดียว ท้อมาจะปรึกษาใคร ให้โปะ ให้ป่าเห็นละ อ่ะไปวันหน้าเราจะ